ผ่อนหนี้แต่ละงวด อายุความแต่ละงวดไม่เหมือนกันนะ รู้ไว้ก่อนจะเสียสิทธิ์ เรื่องมีอยู่ว่าเจ้าหนี้คนหนึ่ง ฟ้องลูกหนี้เรียกเงินกู้ที่ค้างจ่ายเป็นงวดๆรวมหลายแสนบาท ลูกหนี้ก็สู้คดี บอกว่าหนี้มันนานเกิน 5 ปีแล้ว ขาดอายุความ ลูกหนี้คิดว่าถ้าหนี้งวดแรกขาดอายุความแล้วหนี้งวดอื่นๆที่เหลือก็ต้องขาดอายุความไปด้วยทั้งหมดสิ จะได้ไม่ต้องจ่าย แต่ช้าก่อนศาลฎีกาพิพากษาแล้ว ถ้าสัญญาไม่ได้บอกว่าผิดนัดงวดเดียว ถือว่าผิดนัดทั้งหมด สิทธิเรียกร้องหนี้แต่ละงวดจะมีอายุความ 5 ปีแยกกันไปเลย แปลว่าอะไร ก็แปลว่าหนี้งวดที่เกิน 5 ปีนับถึงวันฟ้องก็ขาดอายุความไป แต่หนี้งวดที่ยังไม่ถึง 5 ปี เจ้าหนี้ยังมีสิทธิ์เรียกคืนได้ ลูกหนี้ก็เลยต้องจ่ายหนี้บางส่วนที่ยังไม่ขาดอายุความไปตามระเบียบ สรุปคือหนี้ผ่อนจ่ายอายุความ 5 ปี นับแยกแต่ละงวดไม่ใช่เหมารวม ใครเป็นเจ้าหนี้ก็อย่านิ่งนอนใจ ใครเป็นลูกหนี้ก็ต้องรู้สิทธิ์ตัวเอง อยากรู้กฎหมายเข้าใจง่ายแบบนี้อีก กดติดตามช่องท่านว่าไว้เลยครับ